รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราอาสาเป็นสื่อกลางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าสนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดช่องทางขอรับการช่วยเหลือร้องเรียนร้องทุกข์ปรึกษาข้อกฎหมายโทรได้ที่สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม หรือ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ เอส ที วี ห้า ทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์และปุ๊ก ONUMA เกษตรพืชผลค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่ายโมงครึ่งนะคะเราจะมาติดตามการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในสังคมของเราซึ่งวันนี้ประเด็นที่จะพูดคุยกันหลายเรื่องเลยนะเรื่องแรกค่ะก็คือเรื่องของกรมอุตุนิยมวิทยาที่มาบอกว่าใกล้จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะหลายคนบอกเฝ้ารอเลยเพราะนั่นหมายความว่าถ้าฤดูหนาวมาฤดูฝนก็จะต้องไปใช่ไหมเรายิ่งหวั่นใจอยู่กับเรื่องของปัญหาน้ำท่วมอยู่ด้วยนะฮะเดี๋ยวได้ติดตามกันค่ะแล้วก็มีประเด็นนะฮะในเรื่องของทางหลังบ้านทหารนี่แหละค่ะแม่บ้านของเหล่าทหารกล้าของเราอะนะฮะ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้างในสถานการณ์วิกฤตน้ำท่วมเช่นนี้นะคะแล้วก็รวมถึงเรื่องของการร้องทุกข์นะฮะทางสวนะฮะถูกหลอกให้รีวิวสินค้านะสูญเงินหลักพันในระยะเวลาแค่สองวันนะฮะเรียกว่าโอ้โหเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหายไปหมดเลยนะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของการซื้อของออนไลน์นะใครซื้อของออนไลน์ของไม่ถูกต้องได้เงินคืนได้อย่างไรนะคะเดี๋ยวทางสคบจะมาพูดคุยในรายการกับเรานะคะแล้วก็แน่นอนค่ะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายก็ยังปรึกษากันได้นะคะสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะจับมือกับรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์นะคะส่งทนายความผู้เชี่ยวชาญนะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็วันนี้ท่านกรรมการบริหารสภาทนายความภาคหนึ่งค่ะอาจารย์ฉัตรประพลแย้มเพริศศรีมาร่วมด้วยช่วยกันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ฉัตรประพลครับพี่น้องประชาชนบอกโอ้โหปัญหาเยอะจริงๆกฎหมายนี่ช่วยได้ทุกเรื่องเลยไหมฮะ
ครับ กฎหมายช่วยได้ทุกเรื่องนะครับ ขอให้โทรมาปรึกษาเราเท่านั้นเองที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า สอง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า สาม
ค่ะ
ทั้ง สาม หมายเลขตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ค่ะส่งไลน์หากันได้ใช่ไหมคะ
ส่งไลน์เข้ามาเลยครับ ที่ขึ้นหน้าจอนะ
อืม ค่ะ
ครับ อ่า เอส ไอ เอส ที วี ห้า ครับ โทรเข้ามา อ่า ส่งไลน์เข้ามาได้ครับ
ค่ะเราจะได้รับข้อมูลจากท่านผู้ชมแล้วก็จะได้ดูโดยละเอียด
ครับ
เวลาให้คำแนะนำแนะนำอะไรก็จะถูกต้องนะชัดเจนว่าอย่างนั้นแล้วก็ในวันนี้นะฮะท่านผู้ชมคะเรื่องแรกค่ะที่เราจะพูดคุยกันก็คือเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศนี่แหละนะฮะเพราะว่าหลายพื้นที่ยังมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมเรื่องของมวลน้ำอยู่นะฮะฉะนั้นต้องไปคุยกันค่ะกับท่านรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะว่าที่ร้อยตรีธนสิทธิ์เอี่ยมอนันต์ชัยค่ะสวัสดีค่ะท่านรองอธิบดีธนสิทธิ์ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะท่านธนสิทธิ์คะได้ข่าวว่าหน้าฝนจะไปแล้วหน้าหนาวจะมาถึงแล้วใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับ
เมื่อไหร่คะท่านรองคะ
ก็ตอนนี้คืออากาศเย็นลงมาเรื่อยๆ วันที่หกที่เก้าก็จะมีอีกระลอกหนึ่งแผ่ลงมาเสริมมานะครับ
อือหือ
เพราะฉะนั้นอุณหภูมิในภาคอีสานภาคเหนือเนี่ยก็จะลดลงนะครับอีสานก็จะลดลง
ค่ะ อือหือ
สองถึงสี่ องศา แล้วก็ภาคเหนือก็จะลดลง หนึ่งถึงสาม องศานะครับ
ค่ะ
ส่วนภาคกลางคือภาคกลางตอนบนเนี่ยอุณหภูมิลดลงประมาณสัก หนึ่งถึงสาม แต่ว่ากรุงเทพมหานครปริมณฑลเนี่ยอ่ามันอาจจะไม่ลดลงมากนิดๆหน่อยๆก็รู้สึกเย็นเย็นนิดๆประมาณนี้นะครับ
อือหือ ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ถึงขั้นได้รับอากาศหนาวหนาวเย็นจริงๆ
อือหือ
นะครับ ต้องรอระลอกต่อๆไปว่ามันจะมีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ช่วงนั้นก็อาจจะได้สัมผัสอากาศเย็นๆมากกว่านี้อีกก็ได้นะครับ
อืม ค่ะนอกเหนืออากาศเย็นที่เราเฝ้ารอให้มาถึงนะแล้วเรื่องของฝนเนี่ยก็จะต้องลดลงไปด้วยใช่ไหมฮะท่านธนสิทธิ์คะ
แต่ว่า ไออากาศเย็นก็มาไล่ฝนลงออกไปนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ตั้งแต่วันวันนี้ทางอีสานทางอะไรก็ฝนน้อยละนะครับ
อือหือ
ก็ส่วนใหญ่ก็ฟ้าเปิดเป็นส่วนใหญ่นะครับก็พรุ่งนี้ก็ยิ่งไล่เลยออกไปเลยฝนจะมาตกแถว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 นี้แหละกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคใต้ตอนบนแล้วก็ภาคตะวันออกแถวแถวนี้เพราะนี่คือร่องมรสุมมาแถวนี้ครับ
ค่ะ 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 อือหือ ค่ะแต่นั่นหมายความว่าในพื้นที่ภาคใต้นี่ต้องเตรียมรับมือเรื่องของฝนตกด้วยไหมฮะท่านธนสิทธิ์เพราะว่าพอเหนือกับอีสานเริ่มเย็นใต้ก็จะเป็นฝนไหมฮะท่าน
ช่วงนี้ร่องมรสุมจะสวิงก่อน จะสวิงอยู่ระหว่างไอ้ภาคใต้ตอนบนแล้วก็แถวประเทศไทยตอนบนนี่แหละนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม
จนกว่าว่ามวลอากาศเย็นแรงๆอ่ะจะผลักไปจริงๆแล้วก็ หมดฤดูฝนจริงๆนะครับก็ประมาณสักกลางเดือนนี้โดยประมาณนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ก็จะหมดฤดูฝนและเข้าสู่ฤดูหนาวได้นะครับตอนนั้นพอเข้าสู่ฤดูหนาวประเทศไทยตอนบนเข้าสู่ฤดูหนาวก็ฝนก็จะหมดไปครับ
ค่ะ อืมค่ะอันนี้เป็นข้อมูลพี่น้องประชาชนนะฮะจะได้เป็นกำลังใจกันด้วยนะเพราะหลายคนที่กลัวเรื่องของฝนตกน้ำท่วมก็จะได้คลายนะฮะความกังวลในเรื่องนี้ต้องขอบพระคุณท่านรองอธิบดีธนสิทธิ์เอี่ยมอนันต์ชัยรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเอาละค่ะอาจารย์ฉัตรประพลสบายใจขึ้นหน่อยนะ
ครับ อา ครับ
นะฮะรับรองได้เลยว่าจะต้องดีขึ้นนะฮะในเรื่องของฝนตกน้ำท่วมนะแต่หลายคนบอกว่าเมื่อกี้นี้ได้ยินแว่วๆภาคใต้ก็ยังน่าห่วงอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นไปตามวัฏจักรนะจะว่าอย่างนั้นก็ได้เพราะเขาจะมีรอบของสภาพอากาศซึ่งในวันนี้นะฮะท่านผู้ชมคะเราก็จะได้พูดคุยกันในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยเราเห็นภาพนะฮะอาจารย์ฉัตรประพลโอ้โหทหารนี่ทุกที่นะฮะที่มีน้ำท่วมลงพื้นที่กันอย่างเต็มที่นะฮะและในขณะเดียวกันเราก็มีคำถามเหมือนกันนะว่าเอ๊ะทหารทำงานหนักขนาดนี้ด่วนขนาดนี้แล้ว
ครับ อืม ครับ ครับ
ครอบครัวตัวเองล่ะเจอปัญหาน้ำท่วมไหมนะฮะแล้วครอบครัวทหารเขาอยู่กันยังไงถ้าเกิดหัวหน้าครอบครัวแทนที่จะดูแลดูแลครอบครัวตัวเองไปดูแลประชาชนก่อนนะฮะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราได้เชิญนะฮะในส่วนของทางท่านภริยาเสนาธิการประจำตัวผู้บัญชาการทหารบกนะฮะแล้วก็เป็นอดีตภริยาของท่านแม่ทัพภาคสี่ด้วยนะฮะท่านปิยนุช ศกุนตนาคให้เกียรติมาร่วมสนทนากันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอนุมาสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะวันนี้นะท่านผู้ชมอยากจะรู้เหมือนกันนะว่าเอ๊ะเราเห็นทหารนะไปทำหน้าที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเหนืออีสานหรือว่า
ค่ะ
ในภาคใต้เองนะฮะก่อนที่จะมาถึงเหนืออีสานหลายคนคงจำได้ว่าใต้ก็ท่วมมาตลอด
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พอเหนือฝนหาย ภาคกลางฝนหาย
ค่ะ
ฝนจะไปอยู่ที่ภาคใต้ค่ะ กลายเป็นว่าภาคใต้จะน้ำท่วมสูงสุดในช่วงเดือนธันวาถึงมกราคม
อืม อ๋อ ค่ะ
ซึ่งจะท่วมเป็นประจำทุกปีแล้วก็ท่วมซ้ำซากค่ะ วันนี้ที่ชุดเขียวๆนี่ไม่ชุดทหารนะคะ
อืม
อันนี้ชุดเรียกว่าชุดของสมาคมแม่บ้านทหารบกค่ะ
ค่ะ
อืม
เขาเรียกว่าหลังบ้านทหารเนี่ยนะฮะอืม
ซึ่ง ใช่ค่ะ สมาคมแม่บ้านทหารบกนี่ก็ตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า เป็นชมรมเล็กๆก่อนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาเริ่มเป็นสมาคมตอนปีพุทธศักราช
เออ
สองพันห้าร้อยสิบเก้า
ค่ะ
โดยท่านผู้หญิงแสงเดือน ณ นคร ภริยาพลเอกเสริม ณ นคร ซึ่ง
สี่สิบแปดปีมาแล้วนะฮะท่านอืม
ตั้งขึ้นมา ค่ะ ตั้งขึ้นเพื่อจะช่วยงานของทหาร
ค่ะ
และก็ช่วยสนับสนุนโครงการในพระราชดำริต่างๆ
อ๋อ
ช่วยเหลือ เอ่อ มูลที่ศิลปาชีพ และสำคัญคือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของครอบครัวทหารค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้งานมาหนักในเรื่องของการช่วยเหลืออุทกภัย
เนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าเวลาฝนตกน้ำท่วมทหารออกไปช่วยประชาชนแล้วครอบครัวทหารเขาน้ำท่วมกันไหมแล้วเขาทำกันยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ บางที่อะนะคะมันมีเหตุแต่ไม่มีภัย มีภัยแต่ไม่มีเหตุ เหตุคือเหตุการณ์ก่อการร้าย
อ๋อ
ภัยคือภัยธรรมชาติ แต่พื้นที่ภาคใต้นี่น่าสงสารมาก โดยเฉพาะสามจังหวัดภาคใต้
มีครบเลย
มีทั้งภัยและก็มีทั้งเหตุ
อืม
เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ สามจังหวัดภาคใต้นี่น้ำท่วมสูงสุดในรอบ ห้าสิบ ปี รวมไปถึงสตูลถึงจังหวัดสงขลาด้วยค่ะ
ค่ะ
ในขณะที่ทุกคนเห็นภาพทหารว่าออกไปช่วยประชาชนน่ะ
ค่ะ
หลายคนไม่รู้เลยว่าครอบครัวทหารคือเบื้องหลังสำคัญมากๆค่ะ ทหารต้องกินข้าวถูกไหม
ค่ะ
ภรรยาทหารคือมีหน้าที่ออกไปทำอาหาร เพื่อให้น้องทหารอิ่มท้องมีแรงและกำลังไปช่วยประชาชนวันละสามมื้อ
แล้วเขาไม่มีฝ่ายโภชนาการไม่มีทหารฝ่ายฝ่ายกองทัพกองเสบียงอย่างนั้นเหรอคะท่านถึงต้องต้องมีภริยาทหารไปช่วยฮะ
ค่ะ กะการมีภรรยาทหารไปช่วยเนี่ยทำให้น้องทหารเนี่ยไปทำงานได้เต็มที่ ไม่งั้นต้องเสียกำลัง
อ๋ออ๋อค่ะ
ผู้ชายหลายคนค่ะ อาการเอาเมียไปสนับสนุนเนี่ยเรามั่นใจได้ว่าไม่มีใครมาวางยาพิษให้ทหารแน่นอน ยังไงก็ภรรยาก็ดูแลสามีของพวกเราก่อน
อันนี้คือ บางพื้นที่ที่อันตรายสีแดง
ครับ
ค่ะ
มากๆอืม
ทีนี้การทำครัวสนามเพื่อให้ทหารอิ่มท้องเนี่ยทำแล้วก็เอาใส่เรือไปให้ทหารไปกิน บางทีท่วมหลายเดือนนะคะ เราดูแลอยู่ยาวนานมาก
อันนี้คือภาคใต้นะที่เราคุยกันอืม
ใช่ ทีนี้ เวลาประชาชนไปช่วยที่เราไปเจอเนี่ย ทหารคือน้ำท่วมจะมีสอง สาม step ค่ะ step แรกคือท่วมชั้นล่าง
ค่ะ อือหือ
คือเขาจะไม่ยอมออกจากบ้าน
ก็ยังอยู่ได้อยู่
เขาก็จะอยู่ชั้นสองค่ะ
อ่า
อันนี้ก็คือเอาข้าวไปให้
ค่ะ
อันที่สองคือท่วมมิดหลังคาเลย
อันนี้ต้องออกมาแล้วนะ
อันนี้ต้องกวาดจากตามหลังคามาแล้วมาไว้ที่ศูนย์พักพิง
อ๋อเหมือนที่เราเห็นก่อนหน้านี้นะที่ที่เชียงรายใช่ไหมท่านทำนองเดียวกัน
ก็ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ ประเภทแบบว่ามีน้ำและมีของแถมคือโคลนถล่ม อันนี้คือ
อืม
น้ำเนี่ยมาพร้อมโคลนพังบ้านทั้งหลัง คือท่อนซุงจะมาพังบ้านทั้งหลัง และโคลนก็ถล่มมิด เหมือนกับที่ภาคเหนือที่ ที่เชียงรายอันนี้
เชียงราย อ๋อแสดงว่าที่เชียงรายเขาเจอเนี่ยภาคใต้เราก็เจอมาแล้วเหมือนกัน
อ๋อ เราหนักกว่าอีกค่ะ เมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาเนี่ย ท่วมที่สุขิรินทร์ คือโคลนถล่มเนี่ยมาจากเทือกเขาสันกลาคีรี คนไปตัดต้นไม้ข้างบนเขา
อืม
แล้วก็โคลนก็มากระแทกบ้านพังประมาณ สี่สิบหก หลัง แล้วก็ไหลเข้าท่วมบ้านประชาชน คืออยู่ใต้โคลนเนี่ยประมาณอีก สองร้อย หลังคาเรือน
โอ้
ทีนี้การช่วยเนี่ยต้องมีการวางแผนเป็น step เช่น ที่เขา เอ่อ เอาจากศูนย์พักพิง ที่ศูนย์พักพิงนะคะ
ค่ะอ่ะพาช่วยประชาชนออกจากจุดที่เกิดเหตุน้ำท่วมคนถล่ม
อ่ามาปุ๊บ ค่ะ ศูนย์พักพิงเนี่ยก็คือที่ที่สูง
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่กว้างพอสมควรที่จะพาทุกคนมาได้ ครัวสนามจะต้องไปตั้งที่ศูนย์พักพิงก่อนนะคะ
อืม
เวลาช่วยประชาชนมาเนี่ยเขามาแต่ตัวเปียกๆ รองเท้าก็ไม่มีสักคู่
โอ้โหเอาชีวิตรอดมาก็ก็ยากมากเลยนะนาทีนั้น
อันนั้น ค่ะ วินาทีแรกคือเราในฐานะคนที่ทำครัวอยู่ตรงนั้นน่ะ เราก็ต้องแบ่งข้าวของทหารให้ประชาชนกินก่อน นี่กู้ภัยค่อยๆทยอยเข้ามาแล้ว
อืม ก็ต้องให้กู้ภัยด้วย
ทุกคนก็ต้องมากินข้าวกับครัวสนามเราค่ะ
อืม
แม้กระทั่งมีครัวพระราชทานตามมา ก็มาเรียกขอพลังจากแม่บ้านเนี่ยไปช่วยเป็นเพราะเราจะเป็นจิตอาสาด้วย
ไปช่วยกัน
นอกจากเป็นภรรยาทหารเนี่ย เรามีสวมหมวกอีกใบหนึ่งคือเป็นจิตอาสาพระราชทานด้วยค่ะ
อืม
ทีนี้ กำลังของพวกเราที่จะทำเพื่อทหารก็ไม่เพียงพอ มื้อแรกๆนี่ก็จะมีข้าวไข่เจียว ข้าวไข่เจียว ข้าวผัดไข่เจียวอย่างเงี้ยค่ะ
มันจำเป็นนะอื
แล้วก็พอได้ไก่มา เพราะเป็นพื้นที่ภาคใต้เนี่ยก็มีอิสลามค่อนข้างมาก
ม
ก็ต้องรอไก่ รอเนื้อ รอ
อืมอืมเข้าใจ
ไส้กรอกไก่มาเพื่อที่จะ
ค่ะ
ทำให้มีโปรตีนบ้าง แต่น้องเราก็หนัก ภรรยาทหารเนี่ยทำอาหารประมาณมื้อละ สองสามพัน กล่อง
โอ้โหสองสามพันกล่องเยอะนะอาจารย์
ต่อมื้อค่ะ
เยอะ
ฉัตรประพลไ
แล้วแล้ว
ครับอืมใช้เวลาในการทำ
ม่ใช่หลักร้อยนะฮะ
ไม่
ครับ
อืม
ได้นั่งเลยนะคะ ทุกคนต้องยืน เพราะมันกล่องมันเยอะ ยืนเช้าสองพัน
อ๋อตักใส่แพ็คนะฮะ
กลาง
ครับ
อืม
วันสองพัน เย็น สองพัน อันนี้แม่บ้านตัวเองก็น้ำท่วมอย่าง ค่ายกัลยาณิวัฒนาที่จังหวัดนราธิวาสน้ำท่วมถึงเอว แต่ด้วยผู้บังคับบัญชาสั่งว่าต้องออกไปเพื่อที่จะไปช่วยประชาชนภรรยาต้องยอมทิ้งบ้านตัวเองที่น้ำท่วม
ค่ะ อือฮึ
เพราะว่าคุณนายแม่ทัพขอให้ออกไปช่วยสนับสนุนฝ่ายชาย
อืม นี่เรียกว่าเป็นครอบครัวทหารของแท้เลยนะฮะท่าน
เราไปเนี่ย ค่ะ
อืม
หลายท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าภรรยาทหารเนี่ยค่ะ เราทำงานหนักมากโดยที่ไม่มีเงินเดือนแม้แต่บาทเดียว แต่สิ่งที่เราทำเนี่ย
อา
เราทำเพราะว่าเรารักสามีเรา
อืม
สามีเราผู้ที่เสียสละไปดูแลพื้นที่ที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย สามีเราผู้ที่ไปอดทนทั้งร้อนทั้งหิวทั้งเหนื่อยทั้งยุงกัด อยู่ตามพื้นที่ชายแดนอยู่ตามป่า
อืม
สามีเราผู้ที่แบกข้าวสาร แบกน้ำไปช่วยประชาชน
อือฮึ
สามีเราที่ลุยน้ำช่วยประชาชน ทหารเนี่ยไม่ได้ฝึกรบกับข้าศึกศัตรูอย่างเดียวนะคะ เวลานี้คือฝึกรบกับภัยธรรมชาติ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพายุนะคะ จะเป็นน้ำท่วมนะคะ จะเป็นเส้นทางขาด
อืม
หรือจะเป็นภูเขาถล่มใดๆก็ตาม ตอนนี้เราฝึกแม้กระทั่งการเกิดโรคระบาด
อ๋อเหรอคะ
ทหารคือคนทำโรงพยาบาลสนาม ภรรยาทหารก็ไปทำอาหารให้กับคุณหมอพยาบาล
อือ ๆ ๆ ค่ะ
ค่ะ ทุกวันที่เราทำบุญเนี่ย เราคือเรารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้สนับสนุนผู้ชายซึ่งเขาเป็นฮีโร่นะ เขาออกไปช่วยประชาชน
ช่วยกันอืม
เราทำงานเนี่ย
ค่ะ
ถึงแม้เราไม่มีเงินเดือนเลยค่ะ แต่ทุกนาทีที่เราได้ช่วยเหลือประชาชนน่ะ เราก็มีความสุข แต่สิ่งที่เรารู้สึกเป็นทุกข์ก็คือ เวลาที่เราเอาประชาชนมาจาก
ค่ะ
ตามที่ต่างๆ ตามหลังคาเนี่ยมาถึงแล้วไม่มีอะไรเลยค่ะ
ค่ะ
มีแค่ข้าวกินอย่างเดียว เราก็ต้องกลับบ้านไป ไปเอาเสื้อผ้าเรามาให้พี่น้องก่อน
อืม ค่ะ
ไปเอาเสื่อที่บ้านมา ไปเอาที่นอน เอาผ้าเช็ดตัวมาให้เขา
ค่ะ
ตอนนี้พี่นุชก็เริ่มแก้ปัญหาเนื่องจากว่าเริ่มมีประสบการณ์แล้ว
อือฮึ
หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยรู้แล้วว่าสิ่งที่ประชาชนต้องการมาก เวลามาถึงที่ที่เรียกว่าศูนย์บรรเทาทุกข์ คืออุปกรณ์สำหรับบรรเทาทุกข์
อือฮึ มีอะไรบ้างคะพี่นุช เวลาชาวบ้านเขาหนีตายกันมา
อ่ะ
หนีน้ำท่วมมา
ค่ะ อย่างแรกคือต้องมีที่ให้เขานอนก่อนนะคะ มีหมอน มีเสื่อ
เสื่อไหมคะอ๋อ
มีผ้าห่ม มีผ้าเช็ดตัว
อ๋อนี่อย่างที่เห็นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ มียาสีฟัน แปรงสีฟัน มีขันน้ำ
ค่ะ
มีสบู่
อืม
สำคัญคือมี ต้องมีเสื้อผ้าที่ ที่ไม่เปียกให้เขาค่ะ มีผ้าถุง
ชุดใหม่สักชุดอืม
ค่ะ หรือมี ต้องมีรองเท้า เพราะมาแต่ละคนไม่เคยมีรองเท้าใส่เลย
ค่ะ
เวลาที่เราไปเจอตามหลังคาบ้านนี่ไม่ได้เจอแค่ แค่คนนะคะ เราเจอสัตว์ด้วยค่ะ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
อ๋อ
บางทีต้องเตรียมอาหารสัตว์ค่ะ
เอามาด้วย
ต้อง ต้องขนน้องๆหมาน้องแมวมา แล้วเราก็ต้องเตรียมอาหารให้
อื ม
ให้น้องหมาน้องแมวด้วย
ค่ะ
อันนั้นน่ะ พี่นุชกำลังเริ่มระดมว่าอยากให้ทุกคนช่วยบริจาคถุงบรรเทาทุกข์
อือฮึ
ไม่ใช่ถุงยางชีพ เพราะถุงยางชีพกว่าจะมาบางที
ค่ะ ๆ ๆ
ห้าวัน หกวัน
อืม
ถุงมันชัง
เอาเฉพาะหน้าก่อน
ค่ะมามาช้ามาก
ณนาทีนี้เวลานี้ ชั่วโมงนี้อืม
ถึงแม้มีถุงบรรเทา ถุงยางชีพมา มีอาหารเต็มถุง แต่เขาประกอบเลี้ยงไม่ได้เลยค่ะ เพราะเขาไม่มีเตา
อืม
ไม่มีครัวไม่มีอะไรเลย
บางทีไฟฟ้าก็อาจจะยังใช้ไม่ได้
ค่ะ เขาก็ยังกินกับครัวสนามของเราอยู่
ใช่ อืมพอนึกภาพออกค่ะ
แต่เขาไม่มีอุปกรณ์ที่จะแบบทำให้ชีวิตมีความหวัง มีความอบอุ่น อย่างน้อยๆเนี่ยการมีถุง เรียกถุงบรรเทาทุกข์เนี่ย
อย่างที่เราเห็นนี้นะคะแต่ถุงบรรเทาทุกข์นี่คือทำเฉพาะใน
ค่ะอยากให้หน่วยงาน
ในภาคสี่ตอนสมัยทาง พี่นุช เอ่อ เป็นภริยาแม่ทัพภาคสี่ก็ช่วยในพื้นที่ก่อน อย่างภาคเหนือหรือว่าภาคอีสานตอนนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แนวทางการทำงานของหลังบ้านทหารเนี่ยเหมือนกันเลยไหมฮะ
ค่ะ
ก็ ก็ทำทำนองเดียวกันไหมฮะ
มีการปรึกษากันค่ะเพราะว่าพี่นุชเป็นผู้มีประสบการณ์โดนก่อน
อ๋อ น้ำท่วมก่อนอืม
ภรรยาแม่ทัพภาค สอง ภรรยาแม่ทัพภาค สาม ที่โดน
อ่ะ ภาคสามที่ภาคเหนือเนี่ยนะฮะอืม
ภาคค่ะ ก็เริ่มมีการบอกกันว่าเราต้องเตรียมการยังไง เพราะว่าการระดมคนเข้าไปช่วยเนี่ยมันหนักมาก
อ่า
ถ้าจะต้องเอาภรรยาหน่วยนี้ไปหน่วยเดียวเขายืนทั้งวัน
อือฮึ
วันรุ่งขึ้นต้องเอาอีกหน่วยไปสลับค่ะ
อ๋อ
ต้องมีการผลัดเปลี่ยนกำลังในการออกไปสนับสนุนฝ่ายชาย
ค่ะ
ถุงบรรเทาทุกข์เนี่ยได้ความเมตตาจากภรรยาผบทบท่านที่แล้วค่ะ ท่านนายกสมาคมท่านที่แล้วชื่อคุณสมทิพย์หินเทาบริจาคเงินมา หนึ่งแสน บาท
อ๋อ
มาช่วยทำถุงบรรเทาทุกข์ คือเราเข้าใจบริบทของทหาร การที่เอาถุงบรรเทาทุกข์มาไว้กับทหารดีที่สุด เพราะเราคือหน่วยแรกที่ถึงประชาชนค่ะ
อือฮึ
เราคือคนที่ไปเอาประชาชนน่ะออกมาจากพื้นที่ที่เกิดอุทกภัย
ค่ะ
แล้วก็มาไว้ในจุดหนึ่งที่เขาอยู่ที่สูงแล้ว
น่ะ
ในตรงที่เขาไม่มีอะไรเลยเนี่ย เราต้องหาของไปให้เขา
ค่ะ
นี่ครอบครัวทหารก็ยากจนนะ ไม่ได้ร่ำรวยอะไร
เข้าใจอืม
ก็มีผู้บังคับหน่วยที่ให้สตางค์บ้าง คือบริจาคเงินกันแม่บ้านน่ะค่ะ แล้วก็ทำถุงยังชีพเล็กๆ เอาไปเพื่อช่วยเหลือประชาชนตรงนั้นก่อน
อืมฟังแล้วเราก็เห็นใจเลยอะนะฮะอืม
ดังนั้น ค่ะ ถ้าเกิดหน่วยงานที่
ค่ะ
เอ่อ เป็นองค์กรเอกชนที่ดูอยู่อะค่ะถ้าอยากจะช่วยค่ะ
อือฮึ
ทำอุปกรณ์อันเนี้ยเราเก็บไว้ได้หลายวัน
ค่ะ
เดือนธันวา เดือนมกราเนี่ย พื้นที่ที่น้ำท่วมจะเป็นพื้นที่เดิมหมดเลยค่ะ
ก็คือไหลจากเหนือลงอีสานแล้วก็ไปใต้ต่อ
พื้นที่ซ้ำซาก ค่ะ แล้วก็ท่วมอย่างงี้ทุกปีค่ะ
นะฮะอืม
ในรอบ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย น้ำท่วมไม่เคยลดลงเลย
ค่ะ
อุทกภัยมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ ค่ะ ดังนั้นการเตรียมการเนี่ย ในของที่มัน
ต้องเตรียมแต่เนิ่นๆนะฮะ
ไม่ต้องแบบเอาของที่ของกินค่ะ ของกินเนี่ยมันมีหมดอายุ แต่ของเหล่านี้เราเตรียมล่วงหน้าได้เป็นปี
เข้าใจเลยนะ เพราะว่าทางททบห้าของเรานะฮะ
ค่ะ
ณ ขณะนี้นะฮะ อาจารย์ฉัตรประพล เราก็ยังคงเปิดรับบริจาคอยู่นะฮะ ไม่ใช่เพียงข้าวสารอาหารแห้งที่จะช่วยเฉพาะหน้าในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานที่ท่วมอยู่นะฮะ
ครับ
ของที่จำเป็นนะฮะ อย่างที่ทางท่านปิยนุชบอกมาเนี่ยนะฮะ ก็ยังรับบริจาค แล้วก็ททบห้าเราเองก็ไปกับทหารอยู่แล้วนะฮะทหารไปไหนเราก็พร้อมจะสนับสนุนเป็นเรียกว่าตัวเชื่อมประสานระหว่างประชาชนกับทางกองทัพกับหลังบ้านทหารมีคนก็ถามกันนะฮะ
ค่ะ
ทหารมีไว้ทำไม ต้องถามท่านปิยนุช ทหารมีไว้ทำไมคะ
ถ้าไม่มีทหารตอนนี้ประชาชนอาจจะอยู่ยากนะคะ ได้ทหารและได้แถมภรรยาทหาร ซึ่งไม่ต้องจ่ายเงินเดือนด้วย ทหารมีไว้เป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชน เวลาที่ท่านไม่เหลือใครเนี่ย ท่านจะมีทหารเป็นเพื่อนชีวิตอยู่ข้างกาย
อือฮึ
ทหารจะไปถึงก่อน ภรรยาทหารเนี่ยบริจาคเลือดกันทุกเดือนนะ เวลาที่โรงพยาบาลต้องการเลือด
อืม
เขาจะโทรเข้ามาที่ค่ายทหารก่อน ทั้งทหารและภรรยาทหารจะออกไปช่วยกันบริจาคเลือดให้พี่น้องประชาชน
อือฮึ
เราไม่ได้ว่างกันเลยนะคะ นอกเหนือจากโครงการที่ ที่เป็นอุทกภัย ที่เป็นวาตภัยแล้วเนี่ย มันยังมีโครงการของกองทัพบกที่มอบให้กับสมาคมแม่บ้านอีกตั้ง หก โครงการ
เราก็จะไปช่วยกันอื
ที่เราต้องไปดูแล เรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตของครอบครัวกำลังพลอีกค่ะ
ม ค่ะ โอ้ฟังแล้วก็อืม
คนเหล่านี้เขา ทำประโยชน์ให้ชาติบ้านเมือง
ค่ะ
เราก็จำเป็นต้องดูแลครอบครัวเขาให้ดี เพราะทุกคนคือฮีโร่ผู้ ผู้เสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองจริง
อืม
ๆ
ค่ะเข้าใจต้อง
ถ้ามีทหารก็จะทำให้ทุกคนอบอุ่นใจค่ะ
อืมถามอาจารย์ฉัตรประพลนะนะบางทีเราไม่มีโอกาสรู้ลึกขนาดนี้นะว่าเอ๊ะภรรยาทหารครอบครัวทหารหลังบ้านทหารเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างพอฟังท่านปิยนุชเล่าให้ฟังแล้วต้องถามอาจารย์ฉัตรประพลเนี่ยพลเรือนอย่างเรารู้สึกยังไงบ้างคะท่าน
อืมครับ ครับ อะฮะ ค่ะ ก็เป็น เป็นที่พึ่งสุดท้ายนะครับ ที่ก็เนื่องจากว่ามีกำลังที่มากนะครับ แล้วก็
อืม
อ่า มีอุปกรณ์ที่ ที่พร้อมนะครับ ก็เป็นที่พึ่งสุดท้ายในการช่วยเหลือ
อือฮึ ค่ะ
ประชาชนครับ
และที่สำคัญก็เป็นจิตวิญญาณด้วยนะดิฉันว่านะคือทหารนะใส่เครื่องแบบไม่ใส่เครื่องแบบอยู่ที่ไหนนะเห็นพี่น้องประชาชนมีปัญหาลำบากเดือดร้อนนะฮะชีวิตประชาชนมาก่อนชีวิตทหารนะฮะ
ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ ครับ อืม
นะฮะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนเราเรารับรู้เราเห็นมาหลายครั้งหลายครานะฮะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณนะขอบคุณทั้งทหารแล้วก็หลังบ้านทหารด้วยนะครอบครัวทหารที่ออกมาช่วยเหลือกันอย่างเต็มกำลังความสามารถนะท้ายสุดตรงนี้นะฮะท่านปิยนุชฝากอะไรสั้นๆสักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ นุชอยากให้ทุกคนได้ พูดถึงการเตรียมการมากกว่าการป้องกันนะคะ เอาของเหล่านี้ที่จะแจกประชาชนเนี่ย ทำด้วยหน่วยงานท่านค่ะ แล้วก็ส่งมอบไว้กับทหารในพื้นที่ที่เกิดอุทกภัย เพราะว่าทหารจะถึงประชาชนก่อนใคร
อืม
ความช่วยเหลือจะถึงประชาชนได้เร็วที่สุด ท่านจะไปกับทหารด้วยเราก็ยินดีนะคะ
ค่ะ
ขอแค่เพียงประชาชนได้รับความช่วยเหลืออย่างเร็วที่สุด บางทีรอถุงยางชีพนานหลายวันประชาชนอาจจะตายก่อน ดังนั้นอะไรที่ช่วยเหลือได้ค่ะ ขอให้ไว้ใจค่ะ ทหารเนี่ยเรารักเกียรติยศและศักดิ์ศรีอย่างยิ่งยิ่งชีวิตเลยค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นมีทหารไว้เนี่ยอุ่นใจค่ะ
อืมนะคะ
เชื่อมั่นในองค์กรนี้เพราะดิฉันน่ะทำงานมากับท่านแม่ทัพ
อืม
ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ เห็นถึงความตั้งใจของทั้งภรรยาทหารและทหารในการออกช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชน
อืม
ทหารเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนเสมอค่ะ
ค่ะนะเราก็ต้องขอบคุณนะฮะทหารของพระราชาและทหารของประชาชนคนไทยด้วยนะฮะขอบพระคุณท่านอาจารย์ปิยนุช ศกุนตนาคมากค่ะขอบพระคุณค่
ขอบคุณค่ะ ขอบ
ขอบคุณ
ะ
คุณค่ะ
ครับ
ค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมเราช่วยเหลือกันต่อนะฮะช่วงหน้ามาเตือนภัยกันค่ะอาจารย์ฉัตรประพล
ครับ
อาจารย์ฉัตรประพลยังไม่ใช่สวใช่ไหมคะ
อืม ยัง ยัง
ยังใช่ไหมคะแต่ต้องรู้ไว้ก่อนนะคะเพราะช่วงหน้าค่ะจะมีเรื่องของผู้สูงอายุค่ะที่ถูกหลอกนะฮะสองวันหมดเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไปเกือบครึ่งปีนะฮะติดตามได้ในสนามเป้าบรรเทาทุกข์ช่วงหน้าค่ะ
ครับ อืม ช่วงหน้า
เป็นหนี้บัตรเครดิต บัตรกดเงินสด หนี้เงินกู้ หนี้กยศกำลังจะถูกฟ้อง หาทางออกไม่ได้ ติดต่อมาได้ที่สนามเป้าบรรเทาทุกข์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะ ใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ